But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับที่ดรีมมอเตอร์โดยผมชาญชัยคนเดิมนะครับวันนี้ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราวของรถนะครับต้องขอบคุณดินฟ้านะครับที่ค่อนข้างที่จะ อำนวยนะครับแสงก็พอดีพองามนะครับก็วันนี้เราเหมือนอยู่ในหุบเขานะครับเหมือนอยู่ในหุบเขาแต่ห้อมล้อมด้วยรถเครนทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องรถเครนที่จะมาบอกเล่ามาพูดคุยกันนะครับวันนี้ยินดีนะครับโดยผมชาญชัยนำเสนอรถตัวนี้จะเป็นรถ Isuzu 6 ล้อไซส์มินินะครับไซส์มินิก็คือปีที่จดทะเบียนเนี่ย อายุค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงปีที่จดทะเบียน 2541 นะครับจะเรียกว่าคุณปู่ดีไหมน้องเจมส์ ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะเอาลุงก็พอเอาเรียกคุณลุงแล้วกันนะครับ ในวันที่ผมไปซื้อคุณลุงมาเนี่ยนะครับรถคันนี้เนี่ยก็ เรียนนิดนึงว่าเป็นรถที่เขาจอดเก็บไว้รถคันนี้ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับแล้วหัวเก๋งนี้ก็ยังไม่มีตัดผุในวันที่ผมไปซื้อเนี่ย เครื่องเขานี่สตาร์ทเนี่ยชึ่งเดียวเลยนะครับเพียงแต่ว่าระบบเบรกระบบช่วงล่างของเขาเนี่ยเขาจอดนานมันก็เลยมีปัญหา แต่มันก็ยังขับมาถึงผมได้แต่พอมาถึงปุ๊บเนี่ย ตามสไตล์ของดรีมมอเตอร์นะครับสิ่งที่ ผมจะมาทำใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต่อไปนะครับแต่ส่วนอื่นนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมขอแนะนำนิดนึงว่ารถคันนี้เป็นรถที่ผม ตอนแรกผมก็คิดนะว่าไอ้สองคันที่ผมมีอยู่เนี่ยจริงๆมันมีแรงบันดาลใจจากรถคันนี้แหละผมมีความรู้สึกว่าผมอยากทำรถเครนไซส์เนี่ย ขึ้นมาให้ อยู่ในท้องตลาดซึ่งผมมีความรู้สึกว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถในไซส์นี้ ที่ไม่ต้องการรถใหญ่แต่ใช้ในกลุ่มค้าวัสดุก่อสร้างในโรงงานกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอยู่ในโรงงานที่ไม่ต้องใช้รถใหญ่นะครับรถคันนี้จะเป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆนะครับเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าในเมื่อเป็นรถเครนขออนุญาตคุยเรื่องเครนนิดนึงนะครับเครนตัวนี้ ผมถอดออกมาจากรถอีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถเป็นเครนยี่ห้อทาดาโน่รุ่น ZFX 303นะครับก็คือ3ตัน3ปลอก2ชักนะครับเป็นรุ่นตะขอพับนะครับในตอนที่ผมได้มาเนี่ยเครนตัวนี้ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในเครนตัวนี้ก็คือไม่มีบูมหักไม่มีส่วนเอวไม่มีส่วนไหนที่ร้าวหรือแตกนะครับ มีเฟืองเอวในส่วนตรงนี้ที่หลวมผมก็จัดการเข้าไปซ่อมให้เรียบร้อยนะครับพอมาถึงปุ๊บเนี่ยผมก็มาเซตดูว่าความสมบูรณ์ของเครนตัวนี้มีตรงไหนที่ยังไม่มีนะครับสิ่งแรกที่เจอก็คือสายไฮดรอลิกก่อนเลยนะครับทั้งหมดที่เป็นระบบสายไฮดรอลิกที่เป็นรถเครนคันนี้นะครับเนี่ยน้องเจมส์เชิญนิดนึงครับผมเปลี่ยนทุกสายเลยนะครับเปลี่ยนหมดเลยสายไฮดรอลิกทุกตัวนะครับทุกเส้นนะครับผมไปย้ำใหม่ไปเปลี่ยนมาใหม่ไล่ออกมาจากกล่องหัวใจมีสายอะไรบ้างนี่ผมยกบูมยกอะไรออกมาเช็คหมดเลยไอ้ยกเสาออกมาเพื่อที่จะดูว่า หาปัญหาของเครนตัวนี้ว่าตอนที่มันอยู่กับเจ้าของเดิมเนี่ยผมไม่รู้ว่า เขาสมบูรณ์ขนาดไหนแต่มาอยู่ที่ผมเนี่ยผมบอกว่าผมจะต้องรื้อออกมาให้ดูให้หมดนะครับเพื่อที่จะได้เห็นปัญหาพอเห็นปัญหาปุ๊บเนี่ยผมก็จะได้แก้ปัญหาถูกพอรื้อออกมาปุ๊บผมเจอหมดครับอะไรที่มีปัญหา สายไฮดรอลิกก่อนเลยซีลต่างๆที่อยู่ในส่วนของบูมนะครับแป๊บต่างๆที่ตัวแทงบูมเนี่ยเช็คออกไปเนี่ยผมดูอ๋อมันดึงออกมาดูมันก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีคันโยกต่างๆนะครับก็ สายไฟระบบไฟของเขาเนี่ยก็จะมีปัญหาผมก็เลยตัดระบบไฟทิ้งหมดเลยตอนนี้ผมปรับระบบ ตัวคันโยกคันเร่งอะไรต่างๆนี่เป็นระบบ manual ทั้งหมดเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับว่าเวลาไปใช้เนี่ยจะมีปัญหาเอ๊ะใช้ไปเดี๋ยวไฟช็อตไฟรั่วมีปัญหาในการใช้เครนหยุดอยู่กลางทางอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับเพราะผมปรับเป็นระบบ manual หมดละเพราะฉะนั้นการใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ สายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับปั๊มเปิมนี่ผมเช็คหมดว่าตัวไหนที่มีปัญหานะฮะสายน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่น้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่นะครับ ทุกอย่างเครนตัวนี้ผมเซ็ตหมดไม่ว่าจะเป็น O-ring ขาเขือต่างๆเนี่ยผมเช็คดูแล้วว่าตัวไหนที่มีปัญหาเนี่ยผมเก็บเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผมนำมาติดใหม่เนี่ยก็คือผมซับคัสซีใหม่เรียบร้อยหมดนะครับถึงจะเป็นรถเล็กก็ตามนะครับ รบกวนดูนิดนึงเห็นไหมครับผมก็จะซับคัสซีตามสไตล์ของดีมมอเตอร์นะฮะซับคัสซี หุ้มเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะกันคัสซีหักคัสซีร้าวเพราะว่าเวลาใช้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดกันได้นะครับแล้วก็มัน safety มากนะครับ ในส่วนของเครนตอนนี้ก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เห็นไหมฮะผมทำสีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทำแบบรถเลยนะครับทำให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็สลิงพวกเนี้ยผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยสลิงเนี่ยเวลาผมเอามาเช็คดูอ๋อมันมีงอแล้วก็มันสั้นไปอะไรเงี้ยผมก็เปลี่ยนใส่ใหม่หมดเลยแล้วก็ บูมเช็คดูนะครับว่าเวลาเราจอดไว้เนี่ยเวลาเรายกสูงไว้เนี่ยบูมตกไหม บูมหดไหมเวลาเราแทงออกมาแล้วปล่อยให้มันว่างๆไว้เนี่ยแล้วมันหดกลับไหมผมเช็คหมดถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างที่อยู่ในส่วนของเครนเนี่ย ผมเซตไว้ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับกระบอกเครนนี้ก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับเพราะฉะนั้นเครนตัวนี้เป็นเครนที่สมบูรณ์มากณเวลานี้นะครับจากนี้ไปนะครับเป็นส่วนของรถบ้างนะครับ น้องเจมส์เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงเห็นไหมครับ รถคันนี้ก็ ก่อนที่ผมจะตัดสินใจซื้อผมก็ชอบที่มันเดิมนะครับเห็นไหมฮะ ภายในห้องโดยสารสีเดิมมันจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆผมยังไม่พ่นนะครับผมยังคงสีเดิมไว้นะฮะสติกเกอร์ทุกอย่างเพจต่างๆที่อยู่ในตรงพนักพิงก็ยังอยู่ครบหมดนะครับเห็นไหมฮะ ก็คืออยู่ในสภาพภายในเนี่ยผมไม่ได้ทำสีผมจะทำเฉพาะภายนอกซึ่งผมเปลี่ยนเป็นสีของยูโร2นะครับเห็นไหมเฟอร์นิเจอร์ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์วิทยุนี่ผมติดใหม่นะครับทุกท่านเห็นไหมครับ วิทยุติดใหม่เสร็จแล้ว ลำโพงเนี่ยใส่6x9 เลยเพราะว่าแผงประตูมันมีรูอยู่ตรงนี้ผมก็เลยเอ๊ะจริงๆซื้อแผงประตูใหม่ก็ได้แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากได้ลำโพงใหญ่ให้ลูกค้าผมก็เลยสั่งลำโพงมาซึ่งมันแพงกว่าแผงประตูอีกนะครับก็มาใส่ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แผงประตูนี้ก็เป็นแผงประตูเดิมหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะในส่วนตรงนี้สติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับผมยังคงไว้ซึ่งคงเดิมของเขานะครับแล้วก็ยางปูพื้นเนี่ยทุกผืนยังเป็นผืนเดิมอาจจะมีหดมีอะไรบ้างแต่ก็คือเป็นของเดิมที่มาจากห้างเลยนะฮะหน้าปัดคอนโซลต่างๆแล้วก็ ที่สำคัญรถคันนี้ ผมตั้งใจทำมาก รถคันนี้ปกติแล้วรุ่นนี้เขาจะไม่มีพวงมาลัย power ผมก็ตัดสินใจเพิ่มพวงมาลัย power มาให้เขานะฮะติดพวงมาลัย power เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นบ้างนะครับเชิญน้องเจมส์ทางนี้ครับเห็นไหมฮะ อุปกรณ์ต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้แทบไม่มีสีโป๊เลยนะครับ เพราะว่าหัวเขาสวยมาก หัวสวยมาก อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีซีดมีอะไรบ้างแต่นี่มันเป็นของเดิมที่มาจากโรงงานนะครับนะพวงมาลัยก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับทุกอย่างหน้าปัดเรือนไม้ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับเบาะเบอร์ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีผุแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับหลังจากที่ ผมตรวจก่อนที่ผมจะซ่อมก่อนที่ผมจะทำสีนะฮะถังน้ำมันเนี่ยผมก็ล้างเลื้องเสร็จเรียบร้อยหมดนะครับ ทีนี้กระบะมาถึงกระบะบ้างรถคันนี้กระบะก็ตามสไตล์ของดรีมมอเตอร์ก็คือต่อใหม่เลยนะครับไหนๆก็จะทำเป็นรถต้นแบบแล้วก็ทำทุกอย่างที่ คิดว่าดีที่สุดเท่าที่ความสามารถของช่างของเราจะทำได้นะครับกระบะต่อลูกใหม่เห็นไหมฮะคันโยกก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเร่งที่ตรงนี้หมดนะครับผมปรับปรุงตกแต่งให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแคร์ระบบไฟนะครับใช้ระบบ manual เราแบบสบายๆใครๆก็ใช้ได้แล้วก็ซ่อมแซมง่ายที่สุดนะครับกระบะต่อใหม่เรียบร้อยแผงข้าง40เซนนะครับ3เมตร3เมตร65เซนเอาตัวนี้3เมตร70เซนนะครับกระบะที่ผมต่อไว้นะฮะ กระบะที่ต่อไว้3เมตร70เซนโดยอู่เพื่อนผมเองนะครับอู่สมยศการช่างนะครับต่อขึ้นมาก็อยู่ในสภาพที่เราเข้าใจกันว่าทำยังไงจะให้ลูกค้าได้ของที่ ดีที่สุดในฐานะคุณเป็นคนต่อกระบะเพื่อนผมก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขอพูดถึงช่วงล่างนิดนึงรถคันนี้นะครับ ขออนุญาตพูดคุยถึงเขานิดนึง รถคันนี้ช่วงล่าง รถจอดอยู่หลายปีเพราะฉะนั้นรถมาถึงผมแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมทำคือตอนที่ยังไม่มีกระบะนะครับผมยกคลัตช์ลงมา แล้วก็เช็คระบบคลัตช์ทั้งหมดนะครับปรากฏว่าผมเปลี่ยนทิ้งหมดเลย ไฟวินแผ่นคลัตช์จานกดนะครับลูกปืนคลัตช์นะครับแม้กระทั่งผ้าเบรกมือผมก็ถอดออกมาดูเพื่อที่จะให้ดูว่าอะไรที่มันเสียหายบ้างผมจับเปลี่ยนทิ้งทั้งหมดนะครับตุ๊กตาเพลากลางยอยเพลากลางอะไรไม่ดีเนี่ยผมเปลี่ยนทิ้งหมดนะครับแล้วก็ดุมล้อทั้งหมดเลย4ดุมผมก็ดึงออกมาทั้งหมดเพื่อที่จะมาเช็คตามมาตรฐานของดีมคือจาระบีลูกปืนล้อนะครับซีลล้อนอกในผ้าเบรกกระบอกเบรกทั้งหมดเป็นยังไงอยู่อันไหนที่มันไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ผมจัดการเปลี่ยนทิ้งใหม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ตอนนี้อยู่ในสภาพที่ช่วงล่างเซ็ตใหม่เรียบร้อยสลักหูแหนบทุกตัวนะครับแหนบตัวไหนที่ผมดูแล้วมันไม่เข้าที่เข้าทางนี้ผมเปลี่ยนทิ้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญ ของเหลวนะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายทุกอย่างที่ เป็นของที่มากับรถเนี่ยผมไม่เอาไว้เลยน้ำมันไฮดรอลิกเหมือนกันผมเปลี่ยนทิ้งหมดแม้แต่กรองของไฮดรอลิกของเครนเนี่ยผมก็เปลี่ยนทิ้งหมดทำสีเสร็จนะครับสติกเกอร์ผมก็ตัดใหม่ใส่ให้เหมือนของจริงใกล้เคียงมากที่สุดเพื่อที่อยากจะให้รถคันนี้เป็นรถที่สวยแล้วก็สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้เนี่ยช่วงลงช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ย ท่านใดที่นำไปใช้งานเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับสำหรับรถคันนี้รถต้นแบบของผมนะครับผมอยากทำมากรถรุ่นนี้สเปคนี้นะครับ ภายในกระบะก็เห็นกันแล้วนะครับว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะเห็นไหมฮะ แหนบทุกอย่างยางอะไรเรามีพร้อมหมดนะครับเห็นไหมฮะ ตรงเตงแหนบอะไรต่างๆอะไรที่ไม่ดีเนี่ยผมทิ้งหมดเลยนะครับกล่องสำหรับใส่แม่แรงใส่บล็อกคันล้อเรามีครบให้หมดนะครับที่อู่เขาต่อมาให้นะครับเนี่ยอยู่นี้มีพร้อมสำหรับการใช้งานเดี๋ยวมาดูใต้หัวเก๋งนิดนึงนะครับ มาดูใต้หัวเก๋งนิดนึง เดี๋ยวนะครับ <coughs> มาดูกันนิดนึง นะครับรถที่ดีเนี่ยผมพูดเสมอว่าต้องยก หัวเก๋งคนเดียวได้เห็นไหมครับ อื่นดูก่อนนะครับ อันนี้ดูที่เครื่องยนต์นะครับอยู่ในสภาพที่ ผมเซตออกมาเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากนะครับเห็นไหมฮะฟอยล์กันร้อนทุกอย่างก็ยังอยู่ครบหมดนะครับไม่มีการตัดผุแม้แต่แผลเดียวนะครับใต้ท้องสีเขาผมก็ไม่พ่นนะครับผมปล่อยให้เป็นสีเดิม นะครับเห็นไหมฮะอยู่ในสภาพสวยงามแอร์เหมือนกันตัวนี้ระบบแอร์ผมติดตั้งใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้แอร์ก็ซื้อใหม่ คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ใหม่ระบบสายของต่างๆของแอร์ทั้งหมดเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็ เครื่องยนต์นะครับไม่มีสิ่งใดที่ค้างคาใจนะครับเซ็ตให้เรียบร้อยแม้แต่น้ำยาฟรีปั๊มอะไรต่างๆเนี่ยผมเซ็ตให้หมดเลยแล้วก็คันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งยางนะครับ6เส้นไม่ว่าจะเป็นยางนอกยางใน ยางนอกยางในผ้าพันคอผมเปลี่ยนใหม่หมด ทั้ง6เส้นเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าได้ไปใช้ไม่ต้องกังวลในส่วนของ ช่วงล่างรถคันนี้นะครับพวงมาลัย power ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ผมมาสรุปกันแล้วว่า เครื่องยนต์ก็ดีหัวก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเครนบิวเรียบร้อยช่วงล่างเซตใหม่กระบะต่อใหม่นะครับรถคันนี้ผมตั้งราคาอยู่ที่ 695,000 บาทสำหรับรถต้นแบบในการ ทำธุรกิจของรถไซส์นี้ของผมนะครับเพราะฉะนั้นผมตั้งใจทุ่มเทให้เขา เป็นรถที่ดีที่สุดก่อนที่จะส่งถึงมือของลูกค้านะครับ สำหรับ <coughs> การใช้งานผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเมื่อไปถึงมือของลูกค้าแล้วเนี่ยรถคันนี้จะสร้างผลกำไรให้กับลูกค้าได้ดีแล้วก็ที่สำคัญรถกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะซ่อมง่ายนะครับซ่อมง่ายนะครับ ก็ หลังจากที่ดูกันครบแล้วนะครับก็อยากจะฝาก แฟนเพจทุกท่านนะครับแล้วก็หลายๆท่านที่สนใจนะครับ กดติดตามกดถูกใจให้กับดรีมมอเตอร์ด้วยนะครับถ้าสนใจว่ารถคันนี้ อยากจะได้นะครับก็ยินดีนะครับ 0816577048 ที่เบอร์ของผมนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0898914921 เป็นเบอร์ของคุณตุ๊กตากิ้งก้างเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีที่จะตอบทุกคำถามที่หลายๆท่านสงสัยในส่วนของรถคันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลืมบอกไปว่าดรีมมอเตอร์อยู่ที่ไหนดรีมมอเตอร์อยู่ที่บางบัวทองนะครับถ้าหลายๆท่านไม่รู้จักดรีมมอเตอร์ก็เข้าไปใน Google Map นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Dream Motor Google Map ก็จะพาท่านมาถึงที่นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงขอจบเพียงเท่านี้พบกันที่คลิปถัดไปนะครับผมก็คงมีรถดีๆรถใหม่ๆเข้ามา เล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
With the evil voodoo, got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me.